สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านที่เข้ามารับชมรายการเส้นทางธรรมกับผมหมีไพบูลย์ การเกิดแก่เจ็บตายนั้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ชีวิตหลังความตายนั้นยังไม่มีใครทราบว่าจะไปที่ไหนกัน ดังนั้นเราจึงต้องเร่งทำคุณงามความดี เพื่อจิตสุดท้ายนั้นเราจะได้เกาะกับบุญกุศลที่เราได้สร้างไว้นะครับ เช่นเช่นเรื่องดังต่อไปนี้ที่ผมจะนำมาเล่านะครับ ก่อนจะไปรับชมกัน ผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางรายการครับ คนทุกคนที่เกิดมาย่อมมีทั้งบุญและบาปด้วยกันทุกคน จะมากน้อยกว่ากันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าก่อนตายกำลังใจของท่านมีสมาธิ มีความมั่นคงในบุญ บาปมันก็เข้าสิงใจไม่ได้ ทีนี้พูดถึงคนบาป ที่ถึงเวลาก่อนจะตาย ประมาณ สองถึงสาม วัน เขาจะเห็นเหมือนกันหมดทุกคน แต่จะพูดได้หรือไม่ได้ก็เท่านั้นเอง สิ่งที่เขาเห็นนั้น ถ้าไปนรก เขาก็จะเห็นไฟ จะเห็นดวงไฟเล็ก หรือดวงไฟใหญ่ก็ตาม อย่างนี้ก็ต้องตกลงนรก โดยไม่ผ่านสำนักพญายม ถ้าเห็นป่า เขาก็จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือถ้าเห็นเป็นก้อนเนื้อ เขาก็จะเกิดไปเป็นคน โดยหลวงพ่อฤาษีท่านเล่าให้ฟังว่า มีอยู่คราหนึ่ง คือยายของอาตมา ท่านอายุประมาณ แปดสิบ ปีเศษ อยู่ๆท่านก็หมดแรง เพลียลงไป เพลียลงไป เวลานั้นหลวงพ่อปาน ท่านทราบเรื่อง ท่านก็นัดกับพวกเราไปเยี่ยมโยม และนิมนต์พระไปด้วยกันทั้งหมด สิบ กว่าองค์ พอไปถึงหลวงพ่อปาน ท่านก็นั่งเข้าไปอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ได้สอบถาม ว่าตอนนี้โยมเห็นอะไรไหม ซึ่งโยมคุณยายก็ได้บอกว่า ฉันเห็นไฟ หลวงพ่อปานถึงกับหน้าเสีย เพราะว่าการเห็นไฟนั้นก็เท่ากับการไปนรก หลวงพ่อปานท่านก็ได้ถามโยมว่า โยมมีสตังค์บ้างไหม คุณยายท่านก็ยังพอมีสติดีอยู่ ท่านก็บอกว่า มีอยู่ใต้เตียง ใต้หมอนอยู่ แปดสิบ บาท หลวงพ่อปานก็ให้ล้วงเงินนั้นออกมา แปดสิบ บาทที่ยายได้กล่าวไว้ ซึ่งหลวงพ่อฤาษีท่านได้กล่าวว่าความจริงแล้วตั้งแต่อาตมาเกิดมายังไม่เคยเห็นโยมยายนั้นฆ่าสัตว์เลย ท่านยังรักษาอุโบสถตลอดมาทุกวันพระด้วยซ้ำ แถมถ้าเป็นวันธรรมดานั้นท่านยังต้องรักษาศีลห้าครบบ้างไม่ครบบ้างนั่นเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าท่านจะเคร่งครัดมากในวันพระ และไปทำบุญฟังเทศน์รักษาอุโบสถอย่างเคร่งครัด ก็เป็นอันว่าความพลาดมันก็ยังมี จากนั้นหลวงพ่อปานท่านก็นำเงินจำนวนแปดสิบบาทของยาย มาใส่ในมือและก็บอกโยมยายให้ตั้งใจชำระหนี้สงฆ์นะ โดยกล่าวว่า ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งวันนี้ ถ้าไปพลาดพลั้งของสงฆ์เมื่อไร ที่ไหนก็ตาม วัดร้างก็ตาม วัดที่มีพระก็ตาม สถานที่เป็นวัดแต่ไม่ปรากฏวัดก็ตาม ข้าพเจ้าขอชำระหนี้สงฆ์ด้วยเงินจำนวนแปดสิบบาท และเมื่อหลวงพ่อปานนำกล่าวนำแล้วโยมยายก็พูดตามจนจบ พระทุกองค์ก็เห็นชอบและยกมือขึ้น กล่าวสาธุร่วมกัน จากนั้นหลวงพ่อปานก็ได้สอบถามโยม ว่าเวลานี้โยมเห็นอะไรอีกไหม โยมยายท่านก็บอกว่า เวลานี้ดวงไฟมันหายไปแล้ว มีพระพุทธรูปขึ้นมาแทน แล้วท่านก็ภาวนาออกเสียงว่าพุทโธ พุทโธ พุทโธ และพอทิ้งเวลาอีกสักครู่ต่อมาหลวงพ่อปานท่านก็ได้สอบถามว่าพระพุทธรูปนั้นอยู่ใกล้ไหม โยมยายก็บอกว่า อยู่ใกล้ และโตขึ้นโตขึ้นพระพุทธรูปเปลี่ยนจากสีทองเหลือง กลายเป็นสีทองคำแล้ว แล้วก็ชัดขึ้นชัดขึ้น จนตอนนี้พระพุทธรูป กลายเป็นแก้วใสแพรวพราว เป็นระยิบระยับแล้ว และเสียงคุณยายก็เริ่มเบาลงเบาลงไปเรื่อยๆ หลวงพ่อปานท่านก็ได้สอบถามว่า โยม มนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดี พรหมก็ดี โยมต้องการที่ไหนไหม โยมยายก็ตอบไปว่า ฉันเกิดเป็นมนุษย์ มันก็แก่ลงทุกวัน ฉันมีความลำบาก ฉันไม่ต้องการ เวลานี้ฉันเห็นเทวดากับพรหมมากมายเต็มจักรวาลเลย แต่ก็สวยสู้พระอริยเจ้าไม่ได้เลย พระอรหันต์ท่านก็มานับเป็นพันๆองค์ ซึ่งยายก็บอกว่าพระอรหันต์นั้นสวยกว่า หลวงพ่อปานท่านก็บอกกับยายว่าถ้าโยมชอบระดับไหนก็ตั้งใจระดับนั้นเลยนะ ยายก็บอกว่า เวลานี้ฉันชอบใจพระอรหันต์ พอทิ้งเวลาได้ระยะเวลาประมาณสองนาทียายก็บอกกับท่านว่า พระพุทธเจ้าก็มาแล้ว มาอยู่กับฉัน และท่านก็พูดกับฉันว่า ไปอยู่กับอาตมาไหม และฉันก็บอกว่าอยากจะไปด้วย เมื่อหลวงพ่อปานท่านเห็นดังนั้น ท่านก็เลยสั่งให้พระทุกองค์ ให้สวดอิติปิโสทันที พอสวดได้เพียงจบเดียวเท่านั้นคุณยายก็ลืมตามองขึ้นมาและหลังจากนั้นท่านก็ค่อยๆหลับตาและจากไปอย่างสงบ ครับเป็นอันว่าวาระจิตสุดท้ายนับว่าสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ และวาระจิตของคุณยายนั้น ท่านก็มีพระพุทธเจ้ามารับ มีพระอรหันต์และพระอริยสงฆ์ทั้งหลายซึ่งเป็นพระที่มุ่งสู่พระนิพพานโดยตรงกันทั้งนั้น ทางกระผมต้องขอโมทนาสาธุด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ สวัสดีครับ